ชัดข่าวเที่ยงในวันนี้เริ่มกันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดค่ะก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะล่าสุดค่ะคนร้ายนะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือการที่คนร้ายยิงปะทะกับตำรวจตระเวนชายแดนในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะขณะที่ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายผู้ค้ายาเสพติดทำให้คนร้ายนั้นเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะส่วนตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวร้อยตำรวจเอกปรีชาปาตีคำรองผู้บังคับการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน สามสามห้า เข้ารักษาอาการบาดเจ็บค่ะที่โรงพยาบาลศรีนครพิงค์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่ปะทะกับคนร้ายที่บ้านห้วยงูตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวตามโครงการขยายผลโครงการหลวงเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ปลูกฝิ่นอย่างยั่งยืนนะคะ ปฏิบัติการครั้งนี้มีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน สามสามห้า ร่วมกับตำรวจภูธรเชียงดาวฝ่ายปกครองและทหารร่วมกันปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านเป้าหมายแต่คนร้ายใช้ปืนไม่ทราบขนาดชนิดนะคะไม่ทราบชนิดนะคะยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนเจ้าหน้าที่จึงยิงตอบโต้เพื่อที่จะป้องกันตัวหลังเสียงปืนสงบลงค่ะตรวจสอบพบคนร้ายเป็นชายไม่ทราบชื่อเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะส่วนฝ่ายเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหนึ่งนายค่ะถูกยิงเข้าที่ต้นขาด้านขวาขณะนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ